เอาล่ะตอนนี้นะครับเรามีแค่โอกาสเดียวเท่านั้นมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วๆต้องรีบทำต้องรีบทำ1 2โดด จับจับเอาวัดจับจับเฮ้ยโอ้ไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ยเฮ้ยพวกไอ้นี่มันเป็นใครมันขึ้นมาเราได้ไง ไอ้นี่มันเป็นใครวะไปฉันจะพาแกไปหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวฉันจะเพิ่ม ความเร็วให้แกโอ้ไม่ไอ้คอยไม่จริงใช่ไหมแกจะพาเราตายนะเนี่ย ช่วยด้วย ตลกว่ะ เฮ้เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกมรถไฟนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในเทศกาลของSkibidi Toilet นะครับนะแล้วตอนนี้นะครับนะผมจะแกล้งคนอื่นนะครับโดยการขึ้นไปอยู่บนหัวของคนอื่นนะครับนะแล้วก็อาจะนี่ขึ้นไปไปแล้วไปพวกเราปิดเพลงก่อนนะครับนะหูแกทำอะไรของแกเนี่ยฉันจะให้แกไปลงนรกไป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 พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยหูอะไรวะเนี่ยช่วยด้วย ตกนะครับนะ ไอ้นี่รายต่อไปโอ้อย่าทำร้ายฉันเลยนะพวกอย่าทำร้ายฉันเลย ฉันจะดันให้แกตายไปเลยโอ้ฉันคือไอ้หัว speaker นะครับนะฉันจะดันแกไอ้ตูดมือแกเต็มตัวตายซะนะครับดัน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 มันดันได้ไหมเนี่ยไม่รู้ว่าดันได้หรือเปล่านะครับนะแต่ตอนนี้คือผมดันมันดันมันดันมันแล้วดันอีกนะครับนะดันไปอีกดันไปอีกดันแม่งจนตกอ่ะดันไปอีกเฮ้ยไอ้นี่จะรอดว่ะไอ้นี่จะรอดว่ะไอ้นี่จะรอดไม่ จะไม่มีใครรอดแบบฉันไม่ โอ้โหฉันรอดแล้วเว้ยฮ่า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 แต่กี้แกจะแกล้งฉันเหรอไอ้คอยฮะ ฉันหัว speaker แล้วเว้ยอ่ะ อ้าวได้ เอาครับต่อมามีคนมาให้แกล้งอีกแล้วนะครับนะผมจะไม่ให้ใครหน้าไหนนะครับนะขึ้นมาบนด่านตรงนี้ของผมได้นะครับนะโอเคนี่กำลังอ้อมมาผมจะลงตรงนี้เป๊ะๆเลยนะครับดูนะ1 2เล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 ว้า เกือบแล้วครับโอ้โหตกก่อนนะแม่งเอ้ย เฮ้เอาละต่อมาเอาใหม่นะครับไอ้หมอนั่นบอกตะกี้อะไรวะแวบแวบแวมแวมนะครับนะโอเคกูอยู่นี่เว้ยฮัลโหล test test 1 2ฉันอยู่นี่ไอ้เบรือกเฮ้ย ฮัลโหลมาดิอูโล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 ปะจับปะจับปะจับโอ้อะไรเนี่ย หยุดก่อนนายเป็นใครอ่ะเราจะไปด้วยกันใช่ไหมใช่เราจะไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกลถึงนรกโอ้อะไรวะเนี่ยแกหยุดทำไมอ่ะไปไม่ได้หยุดเว้ยกดผิด อ่ะหยุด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 โอ้ไอ้นี่บอกอู้รถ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 มึงเพิ่มกูรถมึงเพิ่มกูรถเอาดิไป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 พุ่งไปเลยพุ่งไปว้าวอะไรวะ มึงดำกูตาย นี่คือแผนของการแกล้งคนสุดเจ๋งนะครับนะต่อมายายนี่เสร็จฉันมานี่ซิเราจะพุ่งไปด้วยกันไป พุ่งไปอ้าวจะใครจะทำอะไรอ่ะโอ้ออกไปกับฉันไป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 อ้าช่วยด้วยไอ้คอยมันแกล้งฉันนะครับไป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 อ้า ผมเหมือนเจ้ากรรมนายเวรพวกนี้เลยนะครับนะ หนีเร็วหนีเร็วเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้วเดี๋ยวมันจะมานะครับนะอ่ะไปว้าวไปแล้วค่ะโชคดีนะครับนะอ่ะหยุดหยุดอ้าวฉันยังไม่พร้อมนะฉันจะให้แกพร้อมไป ช่วยด้วยหยุดฉันจะให้แกพร้อมไป เอาละครับต่อมาผมจะแกล้งนะครับนะผมจะเปลี่ยนทิศทางนะครับนะผมจะมาตรงนี้ก่อนนะปึ๊บดันมาตรงนี้ให้รถไปตรงนี้นะครับนะแล้วจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนทิศทางนะครับนะโอเคแล้วจากนั้นผมจะขับกลับไปถอยหลังไปนะครับนะโอเคแล้วก็เปลี่ยนทิศทางรถนะครับนะ ไปแล้ว ฉันจับถอยหลังเว้ยข้อเจ๋งเลยมีแต่คนอื่นเข้าไปข้างหน้าแต่ฉันไปถอยหลัง <laughs> นี่ถอยแบบเจ๋งๆด้วยเอาดิจับเจ้า ช่วยด้วยเวรกรรมตามสนอง เฮ้เอาละต่อมาท่านผู้ชมผมจะเป็น Mission Impossible รู้จักสายลับเปล่าเห็นไอ้พวกนั้นไหมไอ้พวกนั้นกำลังมานะครับนะมันจะวนมาอย่างนี้ปึ๊บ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 ใช่ไหมแล้วมันก็จะมาตรงเส้นนี้นะครับนะแล้วผมก็จะอีบ้าเอามันชนผมขอโทษนะเคยอะไรวะเนี่ยเอาแล้วกูขึ้นมากับมึงได้ไงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยไปไปมึงไปเลยมึงไปเลยกูจะเอามึงพุ่งแบบตึกเนตัสเลยไม่ไม่ไม่อย่ากดเลื่อนนะอย่ากดเปิดรถนะไปไป อาจจะหลุดหยุดทำไมล่ะไปต่อหยุดอาจจะหยุด ช่วยด้วยใครไอ้ปะโถเอ้ยขวางทางผมนะครับนะผมอุตส่าห์วางแผนจะไปขึ้นรถไฟของไอ้พวกที่อยู่ด้านล่างนะฮะสักหน่อยเอาล่ะตอนนี้นะครับเรามีแค่โอกาสเดียวเท่านั้นมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วๆต้องรีบทำต้องรีบทำ1 2โดด จับจับเอาจับจับเฮ้ยโอ้ไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ยเฮ้ยพวกไอ้นี่มันเป็นใครมันขึ้นมาเราได้ไง ไอ้นี่มันเป็นใครวะไปฉันจะพาแกไปไปหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวฉันจะเพิ่ม <laughs> ความเร็วให้แกโอ้ไม่ไอ้คอยไม่จริงใช่ไหมแกจะพาเราตายนะเนี่ย ช่วยด้วย <laughs> ตลกว่ะ เอาละครับต่อมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับโดดมาแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยจับจับเฮ้ย โอ้เจ้าโกบอกเฮ้ยนี่เป็นใครวะเนี่ยมึงมาได้ไงเดี๋ยวออกไปไม่ออกเว้ย <laughs> ฉันเกิดมาเพื่อป่วน นี่เพิ่ม แกหยุดรถทำไมอ่ะไม่ต้องห่วงไปเลยไปโอ้ รถไฟผีสิง เฮ้ยเอาละท่านผู้ชมเอาละผมเล่นจริงจังแล้วนะครับนะผมจะเป็นคนธรรมดานะครับนะ อะไรเนี่ยไปด้วยฉันรู้ว่าแกเก่งเก่งเตี่ยมึงดีไม่เก่งหรอกไปลงนรกด้วยกันนี่แหละ อะไรนะพูดใหม่สิไปลงนรกอ่ะฟังไม่ผิดหรอกอ่ะโอเคผมจะเล่นจริงจังกับมันก็ได้นะครับนะผมจะปล่อยไหลไปอย่างนี้นะครับเพื่อขึ้นไปสู่นะครับนะดูดินะฮะหัวชักโครกนะครับนะโอ้โห บอสหัวชักโครกนะครับ เอ้าตก เฮ้ยเอาใหม่เว้ยปะโถเอ้ยไม่น่ามากับไอ้เจดี้เลยที่ไปเร็วๆๆเดี๋ยวมันตามมานะครับนะไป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 เฮ้ยมันต้องค่อยๆไหลไปแบบนี้นี่พุ่งไปเลยนี่พุ่งไป พุ่ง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 ไปแล้วก็ชะลอชะลอหยุดก่อนชะลอนิดนึง นี่ทางโค้งนี่มันโค้งหักศอกเฮ้อถ้าไม่ชะลอมันก็จะเกมสิวะ ลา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 ฉันคือไอ้ไข่ ที่เล่นรถไฟเหาะสุดเจ๋ง ลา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 เพื่อขึ้นไปหาSkibidi Toilet ร่างบอสนะครับนะเรายอมทุกอย่างท่านผู้ชมครับที่จริงเราปล่อย ไหลเป็นเกียร์ธรรมดามันก็สามารถไหลไม่ได้แล้วนะมันก็สามารถชนะเกมนี้ได้อย่างสบายนะครับนะเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปเร่งอะไรเลยนะฮะที่มันตกตายกันเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าพวกมันเร่งกันเกินไปนะครับนะเกมนี้ต้องใจเย็นนะครับอ่ะมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 อันนี้นี่ต้องเบาๆนะครับนะค่อยๆชนไป ชนไปอ่ะเพิ่มเกียร์เข้าไปนะครับนะค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มอ่ะค่อยๆดันเข้าไปนะครับนะดันเข้าไปอ่ะถอยมาอ้าวชิบหายแล้วกูถอยไม่ได้ ชิบหายแล้ว เอ้าเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ยเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้า มันยังมา เอ้า เอ้า กูเดินไปก็ได้เดินไปก็ได้วะนะครับนะไม่สนใจใครเว้ย รถไฟพังเราก็ต้องเดินขึ้นไปสิว่านะครับนะ ชิลซะเปล่านะครับไปไปเดินไปก็ได้มีรางนะฮะ อ่ะในระหว่างนี้เดินมานานแล้วนะเปิดเพลงฟังดีกว่านะครับนะอ่ะเพลงก็เสือกมีแค่เพลงเดียวด้วยโอ้โหรู้สึกว่าจะเสียสมาธิกว่าเดิมแล้วเนี่ย เฮ้ย เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวแม่งเอ้ยปิดเพลงนี่ กูเกือบขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วอ่ะมาตัวสวยตีอ่ะแม่เอ้ย เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะจบเกมนี้สักที ฉันมาแล้วเจ้าหัวชักโครก <laughs> และที่สุดฉันก็ถึงแก เตรียมพร้อมถังเนตัส เอาละหยุดก่อนแป๊บนึงบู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  ถึงแล้ว ถึงแล้วคุณชนะนะครับนี่คือบ้านของผมใช่ไหมเนี่ยเย้โอ้โหชนะเสร็จได้ตังค์ได้บ้านด้วยนะครับนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่หมวกอะไรวะว้าวใส่หมวกได้ด้วย <laughs> ฉันคือผู้ชนะเว้ยนี่โอ้โหจอมันคอยนะครับนะนี่ใส่แบบนี้ดีกว่าไม่ นี่ใส่แบบนี้ครับโอ้โหโคตรเท่นะครับนะฮ่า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 ข้าคือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโอ้โห ผมอยากลองแกล้งคนอื่นว่ะคนอื่นมันจะอันนี้มาปะวะเดี๋ยวก่อนนะผมอยากแกล้งคนอื่นนะแต่คนอื่นมันมาไม่ถึงกันนะครับมา แล้วดูดิไอ้นี่โอ้โหหัวมันเริ่มเลยนะครับมาดูมันดิอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะในการเล่น ขับรถในรางรถไฟสุดเจ๋งมหัศจรรย์นะครับนะซึ่งก็โอ้โหไม่ต้องมีฐานนะครับก็สามารถลอยฟ้าได้นะครับนะไอ้บ้าเอ้ยนะครับนะโอเคสำหรับนี้ก็พอแค่นี้แหละโอเคบายอะไรนะท่านผู้ชมผมมีแถมให้นะครับคุณเห็นตรงนั้นไหมไอ้นั่นบอกฮู้ฉันมาถึงแล้ว ถึงเตี่ยมึงดิมึงต้องเดินชนกับกูเว้ยกูคือซูเปอร์แมนคอย
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้อะไรวะมันคือตัวอะไรวะน่ะโอ้โอ้ฉันจะถึงเส้นชัยแล้วไอ้คอยไม่นะไม่ไม่ไม่ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ฉันมาแล้วว่ะ <laughs> ต้องขวางฉันก่อนนะหยุดก่อนไอ้บ้า กูตาย จ้ะครับโอเคสำหรับนี้พอเลยแบบ